สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้ก็อยู่กับเจ้าของร้านนะครับเออร้านนี้ร้านชื่ออะไรครับผม
ร้านนี้ชื่อร้านพระนครคาซ่าค่ะ
ร้านนี้เป็นสไตล์เกี่ยวกับคาเฟ่ใช่ไหมครับ
เอ่อเราเป็นตอนนี้ค่ะเราเป็นร้านอาหารด้วยแล้วก็เป็นคาเฟ่ในตัวซึ่งตัวคาเฟ่ของเราอ่ะจะอยู่บนชั้นสองนะคะจะเป็นคาเฟ่สไตล์ตุรกีซึ่งเราก็เปิดมาแล้วก่อนหน้านี้อ่าสามปีค่ะก่อนหน้านี้ก็เป็นพระนครแซบนะคะแล้วก็ตอนนี้เราก็เปลี่ยนชื่อมาเป็นพระนครคาซ่าเนื่องจากว่าตัวบ้านเนี่ยใหญ่กว่าเดิม
ครับ
แล้วก็รองรับจุคนได้มากกว่าเดิม
แล้วเมื่อกี้ที่ผมลงไปมาเนี่ยคือแบบที่นี่ไม่ใช่มีแค่คาเฟ่แต่ว่ามีดูดวงด้วย
ใช่ใช่
สำหรับสายมูใช่ไหมครับถ้าอยากอยากจะมาดูดวง
ใช่ค่ะใช่ ในส่วนของคาเฟ่ตุรกีอ่ะก่อนหน้านี้มันก็ยังไม่มีดูดวงพี่มองว่าการดูดวงอ่ะมันเป็นศาสตร์โบราณของตุรกีด้วยและทุกวันนี้ที่ตุรกีก็ยังมีดูดวงกันอยู่รวมทั้งการดูการดูดวงจากคราบกาแฟพร้อมไพ่ทาโร่แต่อย่างเงี้ยพี่เอามาเป็นคราบกาแฟก่อนหลังจากดื่มกาแฟเขาก็หาอะไรคุยกันอะเนาะให้มันมีเรื่องมีราวได้แบบได้
อ๋อ
talk of the town กันอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
สนุกสนานในยุคโบราณอะไรอย่างเงี้ยมันก็
ครับ
ไม่เชิงว่าเป็นการละเล่นนะคะมันก็เป็นการสร้างสีสันบนโต๊ะอาหารหลังจากการดื่มกินกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ
พี่ก็เลยเอามาบวกกับผนวกว่าพี่ก็ไปเรียนมาด้วย
อ๋อครับ
เลยเลยเอาศาสตร์ที่เรียนมาเนี่ยค่ะมาผสมผสานกันเข้าไปในร้านซึ่งมันก็เข้าเซตกันดีไหมนะโอเค
ใช่ครับมันมันก็ดูลงตัวดีเพราะว่านอกจากที่จะมาทานอาหารแล้วก็ยังมีอะไรให้ทำ
ใช่ แต่แนะนำให้ทานอาหารก่อนนะเพราะเดี๋ยวจะทานไม่ลง
<laughs> ครับ
signature ของร้านนะคะ
ครับ
มันก็จะมาจาก inspiration ของพี่ซึ่งจริงๆแล้วพี่เป็นคนสามจังหวัดชายแดนใต้เนาะพี่ก็
อ๋อครับผม
ให้เชฟเขารังสรรค์เป็นไก่กอและที่มีความจุยซี่ในตัวก็คือตัวไก่ไม่แห้งจนเกินไปรวมถึงน้ำกอและที่เราเอามาราดเนี่ยค่ะก็จะใช้คนในการโขลกเราไม่ได้ใช้เครื่องปั่น
ครับ
อันนี้ก็จะได้อรรถรสในในเครื่องเทศนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับผม
แล้วก็ส่วนถัดมาก็เป็นอันนี้ได้แรงบันดาลใจมาจากร้านเก่าซึ่งลูกค้าได้แจ้งพี่ว่าเออมาตุรกีทำไมมีแต่เป็นชากาแฟหรือน้ำอย่างเดียวอย่างเงี้ยทำไมไม่มีเป็นอาหารบ้างพี่ก็เลยแจ้งเชฟไปว่าเออพี่อยากได้เป็นเป็นอาหารที่ทางตุรกีเขามีก็ออกมาเป็น
มันจะคล้ายๆพิซซ่าใช่ไหมครับ
พิซซ่าตุรกีใช่ใช่ค่ะคล้ายๆพิซซ่าซึ่งลักษณะหน้าตามันก็จะออกเป็นทรงรูปเรือค่ะ
อ๋อ ครับผม
แล้วก็ทางตุรกีเขาจะเรียกว่าพิเน่
พิเน่
ค่ะแล้วก็เมนูถัดมาเนาะก็จะมีตำหลวงพระบางค่ะอันนี้เอามาจากร้านเก่าจากพระนครแซบเราก็ยังคงมีความแซบของเราตามมาเหมือนเดิมซึ่งเอ่อเรื่องของตัวตำหลวงพระบางเนี่ยพี่เป็นคนคิดสูตรเองแต่พอมาร้านใหม่เนี่ยเราก็เอามาปรับโฉมใหม่แล้วก็
ครับ ครับผม
adapt สูตรใหม่ให้มันลงตัวมากยิ่งขึ้นมีความเสถียรมากขึ้นตัวปลาร้าก็จะนัวมากขึ้น
ครับ
ค่ะส่วนถัดมานะคะก็จะเป็น กุ้งแม่น้ำย่างชีสตัวนี้นี่สุดยอดมาก ถ้าลูกค้าสั่งไซส์จัมโบ้เชฟจะออกมาเสิร์ฟให้กับมือแล้วก็ burn ให้กับมือเลย
ครับ
ซึ่งตัวนี้อร่อยมาก confirm
การันตีเลยใช่ไหมครับ
ถูกนั่นแหละ
<chuckles>
อันนี้เป็นมัสลาไก่ ทุกอย่างในร้านนะคะถ้าจะเป็นเครื่องเทศพวกนี้ส่วนใหญ่แล้วมันจะมาจากความชอบของพี่ พี่ทานอะไรพี่ชอบ พี่ก็อยากทำในร้านให้ลูกค้าได้ทานด้วย
อ๋อ
ตัวมัสลาไก่เนี่ยค่ะ ก็ไม่มีอะไรมากตัวนี้คือรสชาติดีอร่อย
ครับ เหลืออีกเมนูหนึ่งครับเป็น
ค่ะ ค่ะ เป็นกุ้งแช่น้ำปลาใช่
กุ้งแช่น้ำปลา
ตัวนี้ขาดไม่ได้เลยกุ้งแช่น้ำปลา
ครับ
รสแซ่บสุดๆจัดจ้าน ลองทานดูแล้วจะรู้ว่าน้ำจิ้มมันโอ้โหพระเจ้าจอร์จ
น้ำจิ้มซีฟู้ดนี่
ใช่
ผมดูแล้วแบบ
แรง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 อยู่เข้ากับกุ้งมากๆ ส่วนเรื่องเมนูน้ำก็จะเป็นของตุรกีด้านบนเนาะอันนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรกันบ้าง
ครับผม
ในส่วนของชั้นสองนะคะ เราก็จะเป็นคาเฟ่ตุรกีเหมือนเดิมค่ะซึ่งตอนนี้เราก็เปลี่ยนคอนเซปต์จากเดิมที่เป็นคาบาโดเกีย
ครับ
ตอนนี้ก็จะกลายเป็นตลาด spicy ในอิสตันบูลค่ะ ส่วนขนมนะคะก็หลักๆของเราที่นำมาขายก็จะเป็น Turkish Delight ค่ะ หรือโลคุมนั่นเองนะคะ เป็นขนมตุรกีค่ะทำจากธัญพืชแป้งแล้วก็พวกส่วนผสมแป้งข้าวโพดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เคี่ยวใช้เวลาเคี่ยวนานมากขนมตัวนี้เป็นขนมโบราณ
ครับเท่าที่ผมดูนี่คือหากินในไทยได้ยากมากเลยนะครับ
ก็ใช่ค่ะ ก็อันนี้ก็ import หมดเลย <laughs> ไม่ไม่ได้ทำในไทย
ครับ
ราคาก็ค่อนข้างจะสูงหน่อยเพราะเนื่องจากว่ามันมีค่าใช้จ่ายหลายอย่างเนาะกว่าจะมาถึงตู้ใบนี้
Import หมดเลยนี่แสดงว่าเอ่อพี่ไม่ได้ทำเองใช่ไหมครับคือ
ไม่ได้ทำเองค่ะต้องนำเข้าถูกต้องค่ะเพราะว่าแต่ละรสชาติเนี่ยมันก็แตกต่างกันไปซึ่งเราก็ต้องไปรวมร้านที่เราว่ามันโอเคที่สุดในอิสตันบูลมาแล้ว
นำเข้าหมดเลย อ๋อครับผม
ให้ลูกค้าได้ลองชิมลองทานกันส่วนใหญ่ขนมพวกนี้นะคะก็จะรับประทานกับชากาแฟค่ะเขาจะไม่ค่อยกินโดดๆเพราะเนื่องจากว่ารสชาติมันหวานมาก
ครับ
นะคะอย่างถ้าทานทานเล่นอย่างนี้ก็กรุบกริบได้แต่ไม่แนะนำให้ทานเยอะเนื่องจากเดี๋ยวจะต้องตัดขา
เพราะว่ามันหวาน
ใช่หวานเจี๊ยบเลยค่ะก็อยากให้ลองมาทานกันดูขนมมันแปลกใหม่เนาะ
ใครที่กำลังมองหาคาเฟ่ตุรกีหรือว่าคาเฟ่ถ่ายรูปในจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับก็สามารถมาได้ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ
อำเภอเมืองเลยค่ะตำบลวัดตูมค่ะ
ครับผมก็คืออยู่ติดริมถนนใหญ่เลย
ถูกค่ะสามารถเข้าได้สองทางก็คือข้างร้านเก่าก็เข้าได้หรือไม่ก็มาทางเส้นเส้นปทุมธานีบางปะหันก็ได้ค่ะ
ครับ ครับ
เวลาเปิดปิดตอนนี้เราย้ายจากเวลาเดิมนะคะซึ่งปิดประมาณหกโมงเย็นเราย้ายมาเป็นเก้าโมงเช้าจนถึงสี่ทุ่มค่ะ
จนถึงสี่ทุ่มเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะก็ช่วงเช้าเนี่ยก็จะรับเป็นคาเฟ่ค่ะ
ครับผม
คาเฟ่ตุรกีด้านบนก็จะปิดหกโมงเย็นเช่นเคยแต่ตัวอาหารเนี่ยค่ะจะปิดสี่ทุ่มหากใครนะคะ มาทำบุญมาสักการะ แล้วก็หาสถานที่ทานข้าวใหม่ๆแล้วก็ ชมวิวอะไรอย่างนี้นะคะหรือไม่ก็ถ่ายรูปสามารถแวะมาได้ค่ะที่พระนครคาซ่า
ครับผมวันนี้ขอบคุณคร
ค่ะ
ั บ